ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องวิบากกรรมของวัคซีนโมเดอร์นานะฮะของซื้อก็ยังไม่มาของบริจาคควรจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว1,500,000 โดสก็ยังไม่มานะครับและก็วิบากกรรมของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แม้จะได้สถานะในการนำเข้าวัคซีนได้เองแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ของเลยครับ
ก็นั่นน่ะสิ นี่คือหนึ่งในผู้ที่จองโมเดอร์นาแต่เอาละว่ากันด้วยเรื่องโมเดอร์นาบริจาคทำไมไม่ได้ล่ะพี่ของฟรีแท้ๆ
นี่ของบริจาคนะฮะจากโปแลนด์นะครับเขาบอกว่ากระทรวงต่างประเทศไม่ให้การสนับสนุนหรือกระทรวงการต่างประเทศดึงเชงเพราะอะไรเพราะว่าธรรมศาสตร์เข้าผิดทางหรือกลัวว่ารัฐบาลจะเสียหน้าที่วัคซีนโมเดอร์นาซื้อยังไม่มาแต่ของบริจาคโดยธรรมศาสตร์จะมาก่อนจากโปแลนด์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าวิบากกรรมของโมเดอร์นาเนี่ยนะฮะของที่ซื้อเลื่อนไปเดือนธันวาคมซึ่งก็ยังเป็นไตรมาส 4นะครับทำไมไม่บอกไปเลยนะครับว่าเดือนธันวาคมไม่เห็นต้องบอกว่าไตรมาส 4เลยนะฮะของซื้อก็ยังไม่มาของบริจาคก็ยังไม่มาอีกนะครับนี่ทำไปทำมาแล้วเนี่ยเมืองไทยกับโมเดอร์นาเนี่ยจะแคล้วคลาดกันตลอดกาลอย่างนี้หรือครับ
เข้าใจว่าในส่วนของธรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นทั้งการซื้อและการรับบริจาคเอาเรื่องซื้อก่อนนะ
ครับ
ธรรมศาสตร์คงไม่ได้ซื้อเองอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นตัวกลางให้เนี่ยธรรมศาสตร์จะได้อะไร
แน่นอนครับธรรมศาสตร์ได้รับสิทธิ์ในการจัดหาเวชภัณฑ์จัดหาวัคซีนนะครับแต่ธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้มีเงินมากมายหรือไม่ได้ประกอบธุรกิจเพื่อที่จะทำกำไรอย่างโรงพยาบาลเอกชนเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเอกชนก็ใช้ช่องทางที่ธรรมศาสตร์ซื้อได้เป็นคนขอฝากให้ซื้อนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเป้าหมายของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่จะซื้อวัคซีนผ่านธรรมศาสตร์เนี่ยนะเขาวางแผนไว้ว่าจะซื้อโมเดอร์นาประมาณ7ล้านโดสและซื้อไฟเซอร์3ล้านโดสนะครับ ยกตัวอย่างโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ยให้ธรรมศาสตร์จัดหาโมเดอร์นา3ล้านโดสเนี่ยนะฮะแล้วเขาจะแบ่งให้ธรรมศาสตร์ 100,000 โดสครับธรรมศาสตร์ก็จะเอา 100,000 โดสเนี่ยไปฉีดให้บุคลากรของตนเองหรือฉีดให้คนไข้ของตนเองนะครับ อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะครับโรงพยาบาลเอกชนก็ขอให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นำเข้าไฟเซอร์และโมเดอร์นารวมกัน5ล้านโดสครับถ้าแบ่งกันเป็นตัวเลขกลมๆเงี้ยธรรมศาสตร์ก็จะได้ส่วนแบ่งประมาณสัก 300,000 โดสได้นะครับทั้งหมดนี้นะมันมีค่าใช้จ่ายครับคุณหยกครับค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่งเรื่องการตรวจสอบประสิทธิภาพเรื่องการแช่แข็งเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้นะ มันนับเป็นเงินหลายสิบล้านยูโรนะฮะโรงพยาบาลเอกชนเขาออกเองหมดธรรมศาสตร์ไม่ได้ออกครับธรรมศาสตร์ได้สิทธิ์ในการนำเข้าและธรรมศาสตร์ก็ได้ส่วนแบ่งอย่างนี้ครับนี่คือการซื้อวัคซีนโดยธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าไอ้ล็อตที่บริจาคเนี่ยจะไม่มีคนมาจัดการในส่วน 10 ล้านยูโรตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะเรื่องบริจาคเนี่ยนะฮะถึงแม้จะได้รับบริจาคมาฟรีๆแต่มันก็มีค่าขนส่งที่ใช้เงินหลายสิบล้านยูโรนะครับมาดูเรื่องวัคซีนบริจาคก่อนนะฮะเมื่อต้นเดือนตุลาคมเนี่ยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะ direct contact ไปถึงสถาบันวัคซีนของโปแลนด์เพื่อขอรับบริจาควัคซีนนะฮะแล้วก็คุยกันจนได้ว่าวัคซีนบริจาค เป็นโมเดอร์นานะฮะ3 ล้านโดสด้วยกันนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ทำหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศเพื่อขอการสนับสนุนเรื่องการขนส่งเรื่องการตรวจสอบเรื่องการประสานงานเพื่อให้ได้วัคซีน3 ล้านโดสมาถึงเมืองไทยครึ่งหนึ่งคือ1,500,000 คนจะมาถึงเมื่อวานนี้แต่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ได้เจรจามาตั้งแต่ต้นหรือไม่ได้เจรจาโดยตัวแทนรัฐบาลนะครับเป็นการเจรจาของธรรมศาสตร์กับ สถาบันวัคซีนของโปแลนด์เองไม่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็เลยไม่มีความรู้ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้นะทั้งเรื่องขนส่งเรื่องการตรวจสอบวัคซีนเรื่องการจัดเก็บอะไรพวกนี้นะฮะก็เลยบอกให้ธรรมศาสตร์เนี่ยต้องติดต่อไปที่กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคหรือองค์การเภสัชกรรมอะไรก็ว่าไปแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยโดนทัวร์ลงครับหาว่าเกียร์ว่างหาว่าไม่ให้ความร่วมมืออย่างไรอะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศเขาก็เลยออกมาชี้แจงอย่างนี้ครับ
พี่พูดถึงเรื่องกรมควบคุมโรค ทางธรรมศาสตร์เขาก็ได้ย้ายไปปรึกษาทางสาธารณสุขหรือกรมควบคุมโรคตามคำแนะนำของกระทรวงต่างประเทศไหมคะ
ยังฮะธรรมศาสตร์ยังไม่ได้ติดต่อไปที่กรมควบคุมโรคนะฮะเหมือนธรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นการ รับบริจาคครั้งแรกๆนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะงงอยู่ว่าควรจะติดต่อใครควรจะประสานใครนะครับและที่สำคัญมันใช้เงินใช้ทองด้วยและต้องใช้คอนแทคแบบรัฐบาลด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นกรมควบคุมโรคโดยอธิบดีก็บอกว่าไม่ได้รู้เห็นดีลนี้มาก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาคเอกชนไม่เกี่ยวกับรัฐบาลคือปกติเนี่ยรัฐบาลจะซื้อหรือจะบริจาคเนี่ยรัฐบาลก็รับผิดชอบแต่ของเอกชนเนี่ยนะครับการรับบริจาคมาเนี่ยคุณหมอโอภาสก็ถามว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับการรับบริจาคกับการซื้อมันก็ต่างกันนะครับเรื่องการขนส่งเรื่องการจัดเก็บการตรวจสอบและประสิทธิภาพอะไรพวกนี้แต่ยังไงแล้วแต่คุณหมอโอภาสบอกว่าถ้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ขอคำปรึกษามาก็ยินดีจะให้คำปรึกษา พอมันลงเอยอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็จะรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจฮะอุตส่าห์ไปดีลแล้วอุตส่าห์หาคอนแทคได้และได้ของฟรีมาแล้วตั้ง3 ล้านโดสโดยเฉพาะเป็นโมเดอร์นาที่คนไทยอยากได้เหลือเกินด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับกระทรวงการต่างประเทศแน่นอนครับเขาก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่ในการที่จะจัดหามาให้ กรมควบคุมโรคก็มีเงื่อนไขเยอะแยะนะครับแต่พร้อมจะให้คำปรึกษาธรรมศาสตร์มองอย่างนี้ก็รู้แล้วนะต่อให้ได้ของฟรีก็ยังเอามาไม่ได้ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยเอาจริงๆในราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศให้หลายสถาบันหลายสถานที่สามารถนำเข้าวัคซีนได้ แต่ดูแล้วมันเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันยังไงก็ไม่รู้นะพี่ติ่ง
ครับจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็อยู่ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนแค่ไหนนะครับอย่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนำเข้าซีโนฟาร์มใช่ไหมฮะก็ฉีดกันลืมล่ำไปหมดเลยนะครับ หรือสภากาชาดไทยจะนำเข้าโมเดอร์นาอย่างนี้นะครับรัฐบาลก็พร้อมที่จะ subsidize เข้าไปช่วยเหลือ support ทุกรูปแบบนะครับแต่ต่างกันที่ธรรมศาสตร์ได้ของบริจาคมาเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ทำท่าเงื้องานะฮะเหมือนจะว่าเกียร์ว่างก็ไม่เกียร์ว่างเหมือนจะช่วยก็ไม่ได้ช่วยคือเอาเข้าจริงเนี่ยราชกิจจานุเบกษาประกาศให้สถาบันเหล่านี้นำเข้าวัคซีนได้ก็เพราะให้เป็นมือไม้ที่มากขึ้นในการช่วยรัฐบาลเพราะมีคนบอกว่ารัฐบาลเจรจาไม่เป็นนำเข้าช้ารู้จักไม่กี่ยี่ห้อวัคซีนเนี่ยนะฮะเขาก็เลยให้โอกาสหลายๆองค์กรได้นำเข้าแต่เอาเข้าถึงที่สุดแล้วจริงๆแล้วนะฮะถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอื้ออำนวยเรื่องกฎหมายเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้อยู่ในองค์กรรัฐหมดเลยถ้าไม่สนับสนุนนะฮะไม่ช่วยเหลือนะครับ มันก็สูญเปล่าในการนำเข้าวัคซีนครับ
นายกล่ะคะพี่นายกรัฐมนตรีเลยรู้เรื่องหรือยังนายกช่วยได้ไหม
ผมคิดว่าวันนี้นายกไม่รู้เรื่องนะฮะวันนี้นายกเพิ่งไป booster ไฟเซอร์เข็ม 3 มานะครับเพราะกำลังจะไปประชุมระดับนานาชาติที่สกอตแลนด์นะก็ไม่เห็นนายกพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับปล่อยให้อธิบดีกรมสารนิเทศเป็นคนแถลงอยู่เพียงคนเดียวครับ
อ้าวพี่นายกได้ไฟเซอร์ไฟเซอร์นี่ไม่ได้ฉีดให้แต่เด็กเหรอ
แน่นอนครับไฟเซอร์นั้นฉีดให้เด็กด้วยและก็ฉีดให้กับบุคลากรด่านหน้าด้วยในล็อตแรกที่เป็นล็อตบริจาคนะครับส่วนล็อตซื้อเนี่ยเขาฉีดให้เด็กนักเรียนนะครับนายกก็คงจะถือว่าตัวเองก็เป็นบุคลากรด่านหน้าเหมือนกันมั้งครับ